วันนี้วันอังคารใช่ปะ เออคลิปนี้ลงวันไหนดีวะ น่าจะลงวันเสาร์ปะ ถ้าเกิดวันเสาร์ผมไม่ว่างผมก็เปลี่ยนไปลงวันพุธนะ The Battle Cat เป็นเกมออฟไลน์ แนวการต่อสู้ป้องกันฐานและยุทธศาสตร์ เมื่อคุณโหลดเกมนี้มา คุณนั้นจะสวมบทบาทเป็นผู้นำ เอ่อ ผู้นำกองทัพแมวนะ เรานั้นมีแผนที่จะครองโลก แต่นั่นก็ไม่ใช่แค่โลกอย่างเดียว เรานั้นสามารถครองดวงจันทร์ได้อีก ครองดาวเคราะห์ได้ ครองระบบสุริยะได้ และก็ครองจักรวาล แค่แมวตัวเดียวไม่จะครองได้ทุกอย่างเลยเหรอวะ The Battle Cat นั้นเป็นวิดีโอเกมแนวป้องกันฐานทัพ ซึ่งถูกคิดค้นและพัฒนาโดยทีม Ponos Corporation สำหรับ iOS และ Android เดิมวางจำหน่ายอยู่ในญี่ปุ่นภายใต้ชื่อ ไอสัตว์กูอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย เกม The Battle Cat นั้นเปิดตัวใน App Store ของญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤศจิกายน คศ สองพันสิบเอ็ด ซึ่งก็ห่างจาก Line Ranger แค่ สาม ปี ใช่ครับ เกม The Battle Cat กับเกม Line Ranger มันก็แนวเดียวกัน ซึ่งไอ้รูปร่างลักษณะของทหารที่เป็นแมวเนี่ย แม่งจะรูปร่างแปลกประหลาดมากในเกมนี้ ไม่รู้ผู้พัฒนาคิดได้ยังไง มีมีแมวธรรมดา มีแมวไส้กรอกอีสาน มีแมวขวาน มีแมวแมวขายาว มีรูปร่างวัว นกกุมหลี กระปอม แล้วก็ไททันทีวีแมน
สวัสดีครับ
มันก็แค่เกมเสกลูกน้องเสกกองทัพทหารแมวไปโจมตีป้อมศัตรู เกมคอนเซปต์มันก็มีแค่นี้แหละ ซึ่งไอเกมที่เราต้องเสกลูกน้องไปทำลายป้อมศัตรู มันก็คล้ายๆเกม Stick War Legacy อะเนาะ เพราะเกม Stick War Legacy มันก็เหมือนเกมที่เราต้องไปทำลายป้อมฐานของศัตรู ใช่ แต่การเล่นมันไม่เหมือนกัน ซึ่งในระหว่างการเล่าข้อมูลอะไรจากเกม The Battle Cat เนี่ย ผมเนี่ยจะพูดเรื่องเปรียบเสมือนมหากาพย์ The Battle Cat ในชีวิตทั้งหมดของผม เพราะไอ้ข้อมูลที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง หมดละ เรื่องประวัติความเป็นมาพระไตรปิฎกยุคหินยุคกลางยุคโรมันยุคสงครามโลก โอ้โห แม่งคนละเรื่องเลย ซึ่งคลิปนี้เรามาพูดคุยกันล้วนๆนะ ระหว่างการพูดคุยผมก็จะแสดงภาพประกอบเป็นบางช่วงนะ ก็ใช่ไงเออ ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ได้จะเล่นเกมแต่อย่างใดนะ แต่ผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าไอ้กูเนี่ยมันรู้จักเกมเชี่ยนี้ได้ยังไง อะฮะ ก็ย้อนไปสมัยยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมตอนผมเนี่ยเป็นนักเลงอยู่ ช่วงตอนป สี่ เนี่ยแหละ เออ เพราะตอนนั้นกูชอบแบบยกแก๊งตีกันกับห้องอื่นนะห้องหนึ่งคือตอนนั้นกูอยู่ห้องสองเลยเว้ยไอ้เชี่ยตอนนั้นนิสัยกูแม่งนักเลงมากเลยเว้ยจะบอกให้เออ นอกเรื่อง ซึ่งไอ้เกมนี้ผมรู้จักจากใครนะรู้ไหม ใช่ครับ ผมรู้จักเพราะคุณ จี บี นี่เอง เอาจริงๆแล้วเขาชื่อจิโน่ ใช่ครับ จิโน่คนนี้คือเป็นเพื่อนสนิทกับผมตั้งแต่ตอนป หนึ่ง จนถึงทุกวันนี้นะ ปัจจุบันน่าจะ ก็คุยกันอยู่ทุกวันนี้แหละ เออ แต่ไม่ได้แบบถึงขั้นโทรคุยเล่นเกมด้วยกัน หรือไม่ก็เล่นกันที่โรงเรียนเล่นซ่อนแอบเล่นไล่แปะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเนี่ยเข้าสู่มอต้นแล้วเราก็เล่นแต่โทรศัพท์อ่ะ เออ เข้าใจปะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วแหละ ใช่ครับ จีโน่เนี่ยคือแกเนี่ยสนใจ ช่องผมใน YouTube มากขึ้นนะครับผม ใช่ครับ ตอนที่ผมกำลังทำช่องอยู่ ปกติผมทำคลิปพวกแนวเกมสงคราม ไม่ว่าจะเป็นเกม World War Hero World Conqueror สี่ เกมอะไรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox อะไรเงี้ย คือจิโน่แหละแกเข้ามาแนะนำเกมใหม่ให้ผมทำคลิปลงช่องนะครับผม ใช่ครับเกม The Battle Cat นี่แหละ ตอนแรกผมไม่คิดจะโหลดเล่นแล้วแหละ เพราะว่าเกมเนี้ยถ้าผมทำคลิปเกมนี้ลงช่องจริง ๆ แบบ คือมันไม่ใช่แนวเดียวกันอะเพราะว่าแนวของช่องผมมันเป็นเกมแนวทำคลิปสงครามอะไรเกมยิงปืนเงี้ย แต่อันนี้มันไม่ใช่เกมยิงปืนไง มันเป็นเกมยึดครองโลกเหมือนกันแหละ เออ ผมก็เลยแบบเอออยากลองเกมนี้ดูแฮะ ถ้ามันไม่หนุกหรือยอดวิวมันไม่ดี ผมก็ไม่เล่น แค่นี้แหละ ซึ่งเนี่ยไอเกมเนี่ยผมโหลดมาได้สักแป๊บหนึ่งปรากฏว่ากูติดเกมนี้ ใช่ครับ ตอนโหลดมาแรกๆเนี่ยจิโน่พิมพ์บอกว่าเกมนี้สนุกให้คะแนนเท่าไหร่ศูนย์เต็มหนึ่งร้อยผมให้สองร้อยครับ ใช่สองร้อยเลย ซึ่งผมเนี่ยได้ทำคลิปมาประมาณห้า อี พี แล้วครับผม ซึ่งไอ อี พี ห้าเนี่ยเป็นด่านที่ผมเนี่ยตีดวงจันทร์นะครับผมสู้กับบอสดวงจันทร์ที่มันเป็นหัวลอยได้เออแค่นี้แหละ แล้วก็คือแบบหายจากการทำคลิปเกมนี้ไปยาวๆเป็นเวลานานสามปีสี่ปีนะครับผมก็บอกว่าไอตอนนั้นอ่ะผมเล่นอยู่ แต่แค่ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube คือก็เริ่มอินด้วยแหละ เกมนี้แหละครับ ตอนที่ผมเล่นก็เพลิดเพลินมากเลยแหละ แล้วก็เซียนมากในระดับหนึ่งอ่ะเพราะแต่ก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าผมเล่นด่าน Cat of Cosmos ทุก chapter ถึง chapter สามนะครับผม ซึ่งตอนนั้นคือเงินเนี่ยเยอะมากนะครับผม เพราะว่าผมเคยเติมเกมนี้ด้วยแหละ เติมกระป๋องอาหารแมวว่าไอ้ด่านไอ้ด่านนั้นมันจะมีด่านหนึ่งที่กูติดอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ด่านหมูแดงอ่ะแม่งโคตรยากอ่ะเพราะว่าตัวผมแม่งตอนตอนนั้นอ่ะแม่งมีแต่ตัวตีเอเลี่ยนอ่ะคือสู้ไม่ไหวเว้ยมันจะเป็นหมูป่าสีแดงเนี่ยคือสู้แทบไม่ได้อ่ะเออไอ้ด่านนั้นเติมอาหารแมวเนี่ยเยอะมากแต่สุดท้ายโทรศัพท์กูก็พังอยู่ดีแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย และต่อมาเมื่อช่องเก่าผมบินไปนะครับผมผมก็กลับโหลดมาเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับผมโหลดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละเออซึ่งผมก็เล่นบางวันด้วยแหละ เพราะว่าผมก็เข้าเกมมาแค่ login เฉยๆ login รายวันอ่ะเออเรียกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ผมเนี่ยรู้สึกผูกพันกับเกมนี้มากนะเพราะไอ้เรื่องภาพเนี่ยกราฟิกมันก็ไม่ค่อยดีอะไรไม่ค่อยแย่อะไรขนาดนั้นดูที่เกมมันก็จะสร้างตัวละครแมวที่แบบเป็นกองทัพต่างๆ มีรูปร่างแปลกๆอ่ะซึ่งผมก็ชอบดีนะผมแมวไททันแมวดังโงะแมวยิมนาสติก แมวอาบน้ำโอ้โหแล้วก็มีแมวศิลปินด้วยก็ไม่เคยเห็นเกมไหนเนี่ยที่แม่งเอาแมวอะไรแปลกๆแหละมาดัดแปลงเป็นรูปและเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยเออดูนี่เป็นแมวนั่งสมาธิอ่ะทุกคนอ่ะฮะนี่แหละ และผมเนี่ยคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเกมนี้แหละแค่เสกลูกน้องแมวแล้วไปโจมตีป้อมของศัตรูมันก็เล่นค่อนข้างง่ายดีอะนะเพราะช่วงนั้นอ่ะมันก็มีน้อยเกมทำลายป้อมที่สร้างให้เราเล่นให้ผ่านแบบนั้นแหละมันจึงเป็นเสน่ห์ของเกม The Battle Cat นั่นเองเนาะและถามว่าผมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับเกมนี้น่ะเหรอคือก็บอกตามตรงนะครับผมว่าผมเนี่ยค่อนข้าง enjoy ซึ่งเกมมันก็ไม่ได้เล่นยากไปไม่ได้เล่นง่ายไปนะ แล้วก็มีความอินดี้น่ารักสดใสอย่างหนึ่งนั่นแหละมั้งนะ ซึ่งความยากของด่านต่างๆ ก็ต่างกันบ้างไม่ต่างกันบ้าง แล้วก็มีความหลากหลายที่ไม่ได้มีมากเกินไป ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีแล้วนะ ซึ่งก็มีด่านทั่วไปตามเนื้อเรื่อง มี Legend Stage แล้วก็ Cat Claw Dojo ล่าสุดเกม The Battle Cat มันก็อัปเดตนะครับผม ซึ่งก็collab กับอ่า Sonic Hedgehog ป่ะเออ ผมเห็นใน YouTube อยู่แหละ แม่งโฆษณาขึ้นเกือบทุกคลิปอ่ะ เออ ซึ่งไอการอัปเดตครั้งนี้คือผมก็เฉยๆนะครับ ใช่ แต่รวมๆแล้วผมก็ยัง enjoy กับเกมนี้อยู่ ถ้าถามความรู้สึกกันเหรอ หลักๆความรู้สึกที่ผมมีต่อเกมนี้นะครับผม หลักๆผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลย โอ้โห นี่เป็นเกมแรกที่ผมให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เนี่ย ตั้งแต่ที่ผมทำคลิปมหากาพย์สามคลิปที่แล้ว เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบั๊กน้อยมากนะ เท่าที่ผมเล่นมา ดูรวมเนี่ยเกมก็ออกมาทำดีแล้วนะ เออ ไปเป็นคู่แข่งกับเกม LINE Rangers ได้เลย LINE Rangers เกมก๊อปโอ้โห นี่มันแรงบันดาลใจล้วนๆ อยู่ก็ไปด่าเกมเขา โอ้โห นิสัยไม่ดีเลย ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิป เอ่อ น่าจะ น่าจะคลิป Among Us มั้ง เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เจอกันคลิปหน้ากันนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม